ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวช่องเกษตรบันเทิงศิลป์ มื้อนี้พาพี่น้องเปลี่ยนบรรยากาศครับ มาตกเบ็ด โอ้ ด้วยกบยางครับ ตกปลาช่อน เดี๋ยวเซียนเพิ่นสิ โอ้ เพิ่นได้มาแล้วครับนี่ สดๆ ฮ้อนๆ เลยตัวหนึ่งครับ มาเบิ่งเซียนเบ็ด เพิ่นมาจากมุกดาหารครับ เพิ่นมาตีเบ็ด นี่ อยู่อำเภอโนนคูณเฮานี่ ขนาดบ่อสระนี่ก็เกือบ 2 ไร่ครับพี่น้อง นี่ เพิ่นใช้เวลาตีอยู่บ่ถึงชั่วโมงครับ โอ้ เพิ่นว่าปลานี่ ปลาค่อพี่น้อง หลายแฮง โอ้ มันเข้าใหม่ ปลามันครับ ช่วงนี้
ปลากำลังโหดครับ
มันปลากำลัง โอ้ย มันกำลังมัน ไผก็อยากเด้อพี่น้องเด้อ เอามาต้มใส่ผักขะแยงครับ ฮ้อนๆ อยู่ข้างสระ โอ้ย สุดยอด สุดยอด อยู่ในเมืองนี่ บรรยากาศแบบนี้บ่มีเด้อพี่น้องเด้อ บ้านนอกเฮานี่ โอ้ย พอสิมีแหน่อยู่ นี่ บรรยากาศชาวชนบทของเฮา นี่ ความสุข หาได้นำเจ้าของครับ มันอยู่ใกล้ๆ ตัวเฮาแหละความสุข แต่ว่าคันคิดว่ามันมีความทุกข์มันก็มีครับ เงินทองของขาวมันก็บ่ค่อยมีปานใดละครับ แต่ว่าความรวยมันก็มีวัดได้หลายอย่างครับ ความสุขนี่มันประเมินราคาบ่ได้ครับ นี่ แต่ว่าเซียนเพิ่นนี่คือสิมีความสุขครับนี่ โอ้ย หน้าตาเพิ่นยิ้มแย้มแจ่มใสแฮงครับ
มารักษาปลานี่มีความสุข
โอ้ นี่ สระนี่นี่บ่ทันได้ลงจักเทื่อเด้อพี่น้อง แต่ว่าปลานี่ฮู้สึกว่าสิตัวใหญ่อยู่ เพราะว่าเพิ่นได้ไปเทื่อก่อนนี่ก็ โอ้ ได้ไปตั้ง 5 โลครับ โอ้ ปลา 5 โลนี่ คิดเอาเด้อพี่น้องเด้อ ปลาค่อ 5 โล ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศเพิ่นตีเบ็ดไปเรื่อยๆ ครับ ครับ หลังจากตีไปประมาณ 10 รอบครับพี่น้อง เซียนว่าสวบแล้วครับ หรือว่าปลามันกินเหยื่อนะครับ ภาษาบ้านนอกเฮา มาเบิ่งเบิ่ง เพิ่นสู้กันนี่ โดนเติบครับนี่ โอ้ ใหญ่บ่นอนี่ เบิ่งลักษณะท่าทาง โอ้ ครับ ได้แล้วหนึ่งตัว
สวยสวยครับ
ครับ บรรยากาศ ที่เพิ่นตีเบ็ดนี่โอ้สวยสดงดงามครับ เอ้าเซียนวัด ถืออีกแล้วครับพี่น้อง โอ้เบิ่งเด้อท่านผู้ชม โอ้เบิ่งเพิ่นสูนั่นโอ้ ใหญ่บ่น้อบัดนี้น้อ ตาย โอ้นั่นครับ โอ้แม่นของเพิ่นอีหลีครับ สมชื่อว่าเซียนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ ปลาคอใหญ่ครับปลาคอใหญ่ ตัวนี้ประมาณเครื่องโลครับ โอ้หาขีดได้เด้อพี่น้องโอ้นี่ ขนาดนี้พอดีครับพี่น้องกำลังสัมพอต้มครับ นี่ละสงสัยเพิ่นสิได้ต้มมื้อแลงนี่ละครับ เอาทาเลยเด้อพี่น้องเด้อ โอ้นั่นครับ นี่ ครับนี่ก็บรรยากาศทุ่งนา ของชาวนาก็คือ เฮ็ดนาน้ำ จกสา ขุดสา ขนาดไร่สองไร่ เอาไว้ ถ้าดักปลาครับพี่น้องปลาก็สิลงสาแล้วเพิ่นก็จะพากันมา กินข้าวปลา กินข้าวอยู่สาย่ามนาแล้ง ชีวิตของชนบทนี่ โอ้มีความสุขครับมีความสุขครับ นี่ ตุ่มพี่ตุ่มน้องพี่น้องมายามก็มาตึกแห มาใส่หม้อง ต้มปลากินกันยามมื้อแลงก็จังเมื่อ นี่บรรยากาศลมวอยวอย ลมหนาวกำลังมาครับพี่น้อง นี่ เสี้ยนเพิ่นนี่ก็โอ้ย เพิ่นได้วิชาตีเบ็ดนี่ โอ้มาแต่ทางบ้านเพิ่นพุ่นครับนี่บ้านเพิ่นติดแม่น้ำโขงครับเสี้ยนเพิ่นนี่ โอ้ ซ้ำหนองบ้านเฮานี่โอ้ บ่มีปัญหาเพิ่นว่าครับ นี่ ครับ สำหรับทริปนี้นี่ เซียนเพิ่นว่าพ่อต้มแล้วครับ เพิ่นบ่เอาหลายเพิ่นเอา3 โลนึงนี่พอได้ต้มกินมื้อหนึงครับหนึ่งมื้อ มื้อใหม่ก็จังมาตกใหม่ คอยเล่นคอยกินพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศโอ้ลมหนาวยามเย็นครับ นี่ คลิปนี้ พี่น้อง สนใจก็กดติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าสิพาพี่พาน้อง ไปสรรหา สิ่ง แปลกๆสิ่งที่สร้างสรรค์ให้พี่ให้น้องเฮา ได้มีความสุข ครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับ นี่แหละครับพี่น้อง ที่เซียนเพิ่นตกมาสักครู่นี่ วันนี้ คือสิแม่นอยู่ประมาณโลหนึ่งนี่แหละครับ มันมีตั้งแต่ปลาค่อน้อยๆ นี่ ปลาค่อปีนี้ครับ นี่ละผลงานของเพิ่น